สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้า กลับมารับชมกันต่อกับรายการแก้วกล้าตะลุยวอริกวอริกวันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ เราย้อนกลับไปเมื่อวานเป็นวันที่ 2 เนาะแข่งแก้วกล้าแฟมิลี่นะครับชนะไป 78 ดาว ก็นำห่างเลยนะครับ เราชนะ 2 วันแล้วนะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 3 ซึ่งเราโคจรมาแคนฟิลิปปินส์ก็จะเป็นแคนที่มีชื่อว่าปีนอยไซโคนครับ ซึ่งบ้านที่เจอครับเราก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับก็เลยดีเลย วันนี้แก้วจะพามาให้ชม 4 บ้านให้ชมกันครับ มีตั้งแต่บ้าน 10 11 12 และ 13 ให้ชมกันเช่นเคย โดยสูตรที่ใช้ครับจะไม่เล่น 55 แปลกๆแล้วนะครับ เราจะเล่นสูตรที่มันตีได้ 3 ดาวชัวร์ๆเนาะ และผู้ชมท่านใดนะครับที่จะเอาสูตรที่แก้วใช้นะครับไปใช้แก้วอยากจะแนะนำนะครับว่าให้ลองเอาไปปล้นก่อนครับหรือว่าซ้อมกับเพื่อนในแคนก่อน อย่าเพิ่งเอาไปตีวอลครับถ้าซ้อมแล้วมั่นใจแล้วนะครับว่าเล่นได้ชัวร์ครับก็ค่อยเอาไปใช้ ไม่เช่นนั้นครับคุณผู้ชมอาจจะแปลกได้ เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ โอเคนะครับเราจะลงไปที่บ้านเลเวล10ของแก้วนะครับเป็นบ้านลำดับที่ 30 เลยนะครับบ้านที่เจอก็เป็นบ้านเลเวล10เหมือนกัน โดยสูตรที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็น Queen Walk หมูป่านะครับก็คิดว่าน่าจะได้3ดาวเนาะเป็นสูตรที่เล่นไม่ยากเท่าไหร่ การใช้นะครับก็จะใช้เป็นตามภาพเลยนะครับเป็น Queen Walk ก็จะมีนางฟ้า 5 ตัวนะครับมีหมูป่า 24 ตัว เพิ่มเลือด3ขวดครับฐานแคนขอเป็นหมูป่า น้ำยาโครงกระดูก และก็โรงฐานถล่มเมือง เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมไปสอดแนมกัน บ้านที่เจอนะครับเป็นบ้านเลเวล 10นะครับที่ กลางๆแล้วกันไม่ถึงกับโหดมากนะครับแต่ก็ไม่ธรรมดาเลย การที่เราจะเข้านะครับจะเข้ายังไง การที่เราจะเข้านะครับแก้วเห็นว่า แก้วอยากจะพังโซนนี้นะครับเนี่ยแก้วอยากจะพังโซนนี้โซนด้านล่างครับไอ้กรอบด้านล่างครับให้มันพังลงไป เพื่อที่จะให้หมูป่าครับมันเข้าไปจากด้านขวา เข้าไปด้านใน แล้วก็ลงมาด้านล่างครับอันนี้คือแผนที่แก้ววางไว้ แก้วก็จะทำการใช้ baby นะครับแต่ทางด้านซ้ายด้านขวาก่อนเลย แก้วจะใช้ baby ลงไปนะครับทางด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็ทำการใช้ระเบิดนะครับเปิดแผงเข้าไปปล่อย Queen Walk ลงไปนะครับแล้วก็จะปล่อยหมูป่าไปตรงนี้ด้านซ้ายนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับจะเป็นปราสาทแคนครับเราสามารถที่จะปล่อยหมูป่ามาที่ป้อมปืนใหญ่ได้ ก็จะลอดฐานแคนออกมาได้ และเราก็ทำการกำจัดฐานแคนเข้าไปนะครับได้ Queen ก็น่าจะไม่ยากจนเกินไปเนาะแล้วเราจะปล่อยหมูป่าลงไปนะครับซึ่งปล่อยก็คงจะปล่อยไปหน้ากระดานครับไม่ได้ปล่อยเป็นจุดๆก็จะลงง่ายๆ จุดที่น่าระวังครับสำหรับการใช้หมูป่าก็คือป้อมหอคอยระเบิดครับสองป้อมนี้นะครับมันจะระเบิดตุ้มและหมูป่าของเรานะครับจะได้รับความเสียหาย ซึ่งมันอาจจะมีกับดักระเบิดยักษ์ตรงไหนก็ไม่รู้ครับอาจจะเป็นโซนนี้นะฮะแถวนี้ หรือว่าโซนนี้นะครับก็น่าจะมี เป็นไปได้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันโอเคนะครับแก้วจะกดโจมตีเลย ก็จะทำการใช้ baby ที่มีลงไปก่อน แกจะปล่อย baby นะครับลงไปด้านซ้ายมือ1ตัวครับด้านขวา1ตัว แล้วก็ใช้ระเบิดลงไปนะครับ1ตัวก่อนเลยเช็คกับดักครับว่ามีไหมแล้วก็ไปหมดเลย ก็จะเปิดกำแพงได้ครับใช้ queen ลงไป ปล่อยนางฟ้าลงไปเลย ก็จะเข้าไปครับแก้วลอดถังแคนออกมาก่อน ก็จะเป็น มังกรไฟฟ้าครับมาดูกันว่าแก้วจะรับมือยังไงถ้าเจอมังกรไฟฟ้านะครับแก้วจะสู้ได้หรือเปล่า แก้วปล่อยโครงกระดูกลงไปแล้วกัน ก็จะรอให้ป้อมอินโฟรครับมันโจมตีกับโครงกระดูกนั่นเอง เราจะใช้น้ำยาพิษนะครับไปที่มินเนี่ยน ก็จะโดนมังกรไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็แช่แข็งไปที่ป้อมอินโฟรกับมังกรไฟฟ้าเลย ก็จะแช่แข็งไป โอเคครับป้อมอินโฟรพังลงไป เราจะปล่อยคิงนะที่มีลงไปทางด้านซ้ายมือละกันแก้วอยากจะบีบให้ควีนไปด้านขวา ควีนของเราก็ทำการโจมตีกับมังกรไฟฟ้าครับไม่รู้ว่าจะตายลงไปหรือเปล่าโอ้โหเกือบตายเลยนะ ก็หนักไม่เบาเลยคิงของเราเข้าไปนะครับอาจจะได้ควีนนะ ควีนของเราก็จะเข้าไปเหมือนกันแก้วคิดว่าแก้วจะไม่เร่งจังหวะนะ ก็จะใช้ skill มาเทวดาเลยเพราะว่าคิงของเราจะโจมตีกับควีนก็จะได้ควีนครับเราจะเข้าเลยก็จะทำการใช้ลงฐานลงไปด้านขวาครับแล้วปล่อยหมูป่าที่มีลงไป หมดเลยนะ ก็จะปล่อยลงไปหมดเลยใช้เพิ่มเลือดที่มีครับลงไป ตรงนี้ละกันแกว่ามีกับดักระเบิดยักษ์แน่นอน ก็จะปล่อยลงไปนะครับแล้วก็ ทำการใช้ แช่แข็งแช่ไปที่ป้อมมอต้าตรงนี้ละกัน เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดทันไหมทันไหมทันทันทันเพิ่มเลือด โอ้ งานนี้อาจจะแป๊กได้นะครับผู้ชมต้องมาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ คิงไม่ตายนี่สิอาจจะงานเข้าได้ ก็จะปล่อยพ่อมดลงไปเลยหมูป่าขึ้นที่ไปด้านบนครับยังมีด้านขวาครับที่มาเพิ่มก็จะเข้ามาจากโรงฐานถล่มเมืองเนาะอาวุธที่เหลืออยู่นะครับก็จะเป็นโซนล่างๆนะครับที่เป็นป้อม X-Bow Air Sweeper ครับก็อยู่ด้านล่างครับโดยเรามีควีนด้วยครับมาดูกันว่าเราจะทันเวลาไหมกับเวลาที่เหลืออยู่อีก45วินาทีสุดท้ายครับหมูป่าเข้าไป แล้วก็ตายลงไปค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกัน ควีนอยู่ด้านล่างครับแก้ทำการใช้ skill หายตัวเลยจะได้โจมตีได้ แรงขึ้นนิดนึงเนาะไม่งั้นเราอาจจะไม่ทันเวลาได้ครับแก้ว่าไม้นี้เราแป๊กแน่เลยครับเพราะว่าปราสาทแคนมันอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ควีนต้องเจาะกำแพงเข้าไปเพื่อที่โจมตีนะครับยังไงเราก็ไม่ทันเวลา นี่คือการแป๊กไม้แรกนะครับในปี2ไม่ใช่สิในเดือนกุมภาพันธ์ครับที่แก้วมาเล่นชมกันก็เสียดายเลยนะครับที่เราเก็บ3ดาวไม่ได้นะครับ ได้มา2ดาว90 98นะฮะ แล้วก็ 99นะครับกองแช่งถูกใจสิ่งนี้นะโอเคนะครับวันนี้แก้วก็ได้พาชมครับมาชมกันแล้วนะครับยังไงก็ชมท่านใดที่ดูแล้วนะครับชอบนะครับก็สามารถที่จะกดติดตามช่องแก้วกล้าได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้เลยนะครับเวลาที่แก้วลงคลิปใหม่ๆชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนเลยช่องของเราจะแคสเกม Clash of Clans ให้ชมกันมีทั้งสุดปล้นสุดวอลและข่าวอัปเดตใหม่ๆนะครับถ้าผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะโอเคเดี๋ยวเราครับไปดูมาที่2ต่อครับเป็นการโจมตีบ้านเลเวล11ของแก้วให้ชมกัน มาชมมาที่2กันต่อครับเป็นการโจมตีบ้านเลเวล11ชมกันโดยสูตรที่แก้วใช้นะครับแก้วใช้เป็น Queen Walk มังกรไฟฟ้าครับหลายคนที่อยู่บ้าน11 12ครับชอบที่จะเล่นมังกรไฟฟ้าครับวันนี้แก้วก็จะเอาสูตรนี้มาเล่นชมกันครับผมชมท่านใดที่จะลองใช้มังกรไฟฟ้าครับมาดูสูตรที่แก้วใช้มาดูกันว่ามันใช้ได้ดีหรือเปล่าในบอลดีครับแก้วก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าจะได้3ดาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันโดยบ้านที่เจอครับเป็นบ้านเลเวล11ที่ยังไง ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เนาะการที่เราจะเข้านะครับก็จะเข้าทางด้านซ้ายมือแก้วจะทำการใช้ ทางฝั่งของ Queen Walk ครับเจาะเข้าไปโดยการใช้ King นะครับไปด้านบนตาทางด้านบนครับแล้วก็ใช้ Baby ครับตาทางด้านล่างใช้เครื่องยิงโดดล็อกเข้าไปก็จะเจาะเข้าไปได้นะครับด้านในก็หวังว่าเราจะทำการโจมตี Queen ได้แล้วก็โจมตีถ่ายแคนได้นะครับจากนั้นเราจะเข้าด้านบนลงมาด้านล่างครับก็จะเข้าตามป้อม Air Sweeper เลยมันปรับไปด้านซ้ายมือใช่ไหมเราจะไม่เข้าตรงนี้นะเราจะเข้าที่ป้อม Inferno และล่างครับปรับไปด้านขวามังกรไฟฟ้าก็จะลงมาครับแล้วก็จะพังอันนี้ได้ก็น่าจะได้3ดาวนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวมาดูกันว่าไม้นี้แก้วจะทำได้3ดาวหรือจะแป๊กเหมือนตอนที่แล้วยังไงก็ไปดูกัน กดโจมตีเลย โอเคนะครับค่อนข้างตื่นเต้นเลยแก้วจะทำการใช้ King ลงไปก่อนเนาะปล่อย King ลงไป แล้วก็จะใช้ Baby ลงไปด้านล่างเลย โอเค King อยู่ด้านบนนะครับขึ้นที่ไปด้านบนตามที่เราหวังไว้นะครับก็จะรอนิดนึงแล้วก็จะทำการใช้ Queen ลงไปนะครับปล่อยนางฟ้าลงไปเลย แล้วก็ใช้เครื่องยิง The Rock ลงไปเลยนะครับก็จะเปิดกำแพงได้นั่นเอง ก็จะซูมเข้าไปนิดนึง ด้านบนของเรานะครับมี King เหลืออยู่ก็จะทำการตัดทางได้ดีเลย จากนั้นครับกำแพงก็ถูกเปิดไป Queen เข้าไปแล้วนะครับแก้วคิดว่าเราทำการใช้น้ำยาบ้านลงไปดีไหมก็ยังไม่ต้องใช้เนาะคือเราอาจจะเดินไปด้านขวาครับไม่เข้าไปที่บ้าน ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ใช้น้ำยาบ้านลงไปเลย โอเคนะควีนโจมตีกับฐานแคนก็จะเป็นมินเนี่ยนเนาะแล้วก็ออกมานะครับเป็นโกเลมน้ำแข็งก็จะทำการโจมตีต่อไป ใช้ยาบ้าลงไปดีไหม คือคำถามที่อยากรู้นะครับว่าจะใช้ดีหรือเปล่าแต่อยากจะเก็บไว้ใช้กับมังกรไฟฟ้าครับไม่อยากจะใช้กับอย่างอื่นเลย ก็จะซัดเข้าไปนะครับมีโครงกระดูกอากาศด้วยนะครับถือว่าแจ่มเลยเราดึงงอได้นะครับก็จะไม่ต้องเจอกับมังกรไฟฟ้า ก็โอเคเราจะใช้มังกรไฟฟ้าลงไปเลย ปล่อยลงไปตรงนี้เลยนะครับหมดเลยแล้วก็ใช้ปูเดินลงไปใช้ยาบ้าเป็น1ขวดเลยนะครับแล้วก็แช่แข็งไป1ที แล้วก็ทำการใช้ skill อีโทลงไปเลย ก็จะซัดได้นะครับคืออยู่ด้านล่างปล่อยมันไปเนาะก็จะปล่อยยาบ้าไป1ขวดเลย แล้วก็จะแช่แข็งไปที่ป้อมพุด้านขวามือนะครับ ตรงนี้เลย ใช้ยาบ้าลงไป1ขวดนะครับแล้วก็แช่แข็งไปที่ป้อมพุกับเอ็กโบ อันนี้เลย โอเคนะครับก็จะแช่ไป แล้วก็ทำการโจมตีต่อไปเนาะ เราจะทำการใช้ยาบ้าที่มีครับลงไป ทางด้าน โอ้ตรงนี้มันแปลกๆเนาะ มันบอกไม่ถูกนะครับมันแก้วก็อธิบายไม่ถูกนะครับว่าทำไมแก้วถึงไม่ใช้คือมันถ้ามันใช้มันมีแค่ตัว2ตัวมันก็ไม่คุ้มอ่ะ แต่ถ้าเราใช้มันก็อาจจะดีนะก็ต้องตัดสินใจดีๆนะครับการเล่นวอลลีกแก้วใช้ยาบ้าไปเลยละกันมันช้าเหลือเกินครับมังกรไฟฟ้า อ้าวควีนของแก้วตายตั้งแต่เมื่อไหร่จะทันเวลาอีกเปล่าเนี่ยอาจจะไม่ทันเวลานะครับ ก็ วันนี้ เป็นวันอะไรเนี่ยทำไม เราตี ไม่เข้าท่าเลยนะฮะ ก็จะเข้าไปนะครับเป็นป้อมอินโฟ5เส้นมังกรไฟฟ้าเข้าไปนะครับเหลือเวลาอีก24วินาทีสุดท้ายมังกรไฟฟ้าซัดเข้าไปนะครับอินโฟยังไม่พังลงไปมังกรไฟฟ้าซัดเข้าไปเหลือเป็น5สิ่งก่อสร้างสุดท้ายนะครับด้านในนะครับมีเป็นป้อมอินโฟ แล้วก็พังไปนะครับเหลือเวลาอีก12วินาทีสุดท้ายมังกรไฟฟ้าซัดเข้าไปนะครับ พังไหม อันล่างไม่พัง แล้วก็3วิสุดท้ายนะครับ เราได้มา2ดาว 98% 2ไม้แล้วนะครับที่เราไม่ได้3ดาวนะครับแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์สูงๆเลยนะครับก็คือถึงได้ถึง2ดาว 98% ขาดอีกแค่2สิ่งก่อสร้างครับเราไม่ได้ แก้วต้องวางแผนที่ดีต่อไปนะครับในไม้ถัดไปเป็นบ้าน12เนาะแก้วจะเล่นให้รัดกุมกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราครับไปชมกันว่าไม้12แก้วจะยังแป๊กหรือไม่ ไปลุยกันเลย มาชมไม้ที่3กันต่อครับเป็นการโจมตีบ้านเลเวล12ของแก้วชมกันโดยสูตรที่ใช้นะครับตามปกคลิปเลยแก้วใช้เป็นซูเปอร์มินเนี่ยน15 ตัวครับแล้วก็ใช้น้ำยาโครงกระดูกอีก5ขวดเดี๋ยวเรามากันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับตอนนี้เริ่มที่จะหวั่นๆแล้วนะครับกลัวว่ามันจะได้2ดาว 98% 99% คือแบบมันมาเริ่มปูทางมาเป็นอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราไปสแนมกัน ก็จะเป็นบ้าน 12 ครับที่ ก็โหดใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาโจมตีกันถามว่าแก้วจะเข้ายังไงนะครับแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าด้วยซ้ายมือนะครับด้วย Baby Dragon ครับทำการโจมตีตรงนี้เลย นะครับแล้วก็โจมตีตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะให้ queen ของเราเข้าไปนะครับ king เข้าไปก็จะมี golem แข็งเข้าไปนะครับซึ่งเป้าหมายของเราคือจะให้ queen เข้ามาด้านในโจมตีบ้านพังลงไปนะครับและเราจะปล่อย super minion ครับลงไปด้านบนก็จะให้มันมาด้านขวาลงไปด้านล่างนั่นเอง แล้วก็น้ำยาโครงกระดูกครับเราจะใช้ไปที่ป้อม Inferno 1ขวด1ขวดครับ X-Bow อีก1 2 3ครับเป็น5ขวดเลยก็มาดูกันว่า super minion ครับจะทำให้แก้วเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับหรือว่าจะแป้งครับยังไงก็มาชมกันได้เลย โอเคนะครับแก้วจะตีให้ชมกันแล้วนะครับโดยเราจะใช้ baby ไปก่อนเนาะ ปล่อย baby ไปด้านซ้ายครับแล้วก็ด้านล่างเลย โอ้โหมีลูกโป่งสีดำครับงานอาจจะเข้าได้ครับใช้เป็น อะไรดี ก็คิดว่า ใช้เป็น king แล้วกัน แล้วก็ใช้กลมแข็งลงไปใช้ระเบิดลงไปเนาะ แล้วก็ปล่อย queen ลงไปนะครับ โอเค king ไม่ไปด้านในนี่สิงานอาจจะเข้าได้นะครับก็จะโจมตีเข้าไปนะครับโดย กลมแข็งจะเข้าไปแช่ด้านใน ก็จะปล่อยยาบ้าลงไปดีไหมคิดว่า ไม่ต้องละกันเราทำการใช้แช่แข็งไป1ขวดนะครับที่ป้อมอินโฟ แล้วก็จะใช้ skill มาริเทวดานะครับเข้าไป เอาเราลืมปล่อย golem แข็งลงไป1ตัวนะ ก็จะเข้าไปกันครับโดยเราจะให้ทางฝั่งของ queen นะโจมตีเข้าไปที่บ้าน งานเข้าละ มังกรไฟฟ้า บ้านจะพังลงไปไหม ใช่ไปหนึ่งที่ queen มาด้านขวาสิ ใช้ skill หายตัวเลยนะครับ แล้วก็จะเข้าด้านบนเลย ก็จะปล่อยศิลาปล่อยบอลลูนลงไปนะครับปล่อยปูเดนลงไป ปล่อย super minion ลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยยาบ้าไป1ขวดใช้ยาโครงกระดูกลงไปปล่อยช้าเกินไปแล้วเนี่ย ปล่อยลงไปนะครับ โอเค super minion เข้าไปแล้วนะครับก็จะเคลื่อนที่เข้าไป เราจะใช้ยาบ้าตรงนี้เลย แล้วก็ใช้ super minion ลงไปนะครับตรงนี้เลย skill อินทรนต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้แล้วก็ทำการใช้ โครงกระดูกที่มีครับเหลือจะใช้ที่ป้อมอินโฟละกัน คือแก้วก็พูดติดๆขัดๆเลยนะครับมันตื่นเต้นน่ะ มันค่อนข้างที่จะลุ้นเลยนะครับมาดูกันว่าเราจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับก็จะเข้าไปกัน ใช้เป็นโครงกระดูกตรงนี้1ขวดละกัน แล้วก็ super minion นะครับเข้าไปเจอป้อมพูนครับแต่ว่าด้านล่างครับมันเหลือเยอะเลยนะ ไม่รู้ super minion จะไหวหรือเปล่านะครับ ก็จะปล่อยโครงกระดูกลงไปเลย แก้วว่าแก้วปล่อยคงดูลงไปไวเกินไปเนาะ super minion มันยังไม่มาครับตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ2ดาว 79% super minion ครับเหลืออยู่ประมาณ10ตัวเนาะไม่น่าถึงนะประมาณใกล้ๆ10ตัวครับแล้วก็จะเข้าไปนะครับซึ่งป้อมพุยังเหลืออยู่ปูเดนเหลืออยู่ครับเราจะให้ปูเดนช่วยโจมตีแล้วก็ยังไง แก้ว24วินาทีสุดท้ายนะครับ super minion ใช้เข้าไป ทันเวลาไหม18วินาทีสุดท้าย โอ้โหโครงกระดูกอากาศมาเพียบเลย <laughs> 3ไม้ติดตีไม่ได้3ดาวเลยนะ3ไม้ติดตีไม่ได้3ดาวเลยแต่ว่าไม้นี้แย่หน่อยนะครับได้มา2ดาว 89% แก้ว ยังไงคุณผู้ชมก็กดไลค์ให้กับความเก่งของแก้วด้วยนะครับได้มา2ดาว 89% นะครับเหลือบ้าน13แก้วว่าบ้าน13เนี่ยแป๊กแน่เลยน่าจะไม่ได้3ดาวแน่เลยเฮ้ย เริ่มหมดความหวังแล้วนะครับว่าวันนี้นะครับตั้งใจจะทำ3ดาวทุกหลังเลยมาวันนี้นะครับเราจะแป๊กทุกหลังมันไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้าน13ครับแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ไปลุยกันเลย มาชมไม้สุดท้ายไม้ความหวังของหมู่บ้านมาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่แล้วก็สูตรที่ใช้นะครับไม่ธรรมดาเลยแก้วใช้เป็น ซูเปอร์พ่อมดล่องบินได้นะครับล่องหนเนี่ยซูเปอร์พ่อมดล่องหนครับแล้วก็จะมีเป็น ลาวาลูนครับมาดูกันว่าบ้าน13วันนี้เราจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ เฮ้ย เราแป๊กมา3ไม้เลยนะ ถ้าไม้นี้แป๊กอีกครับแก้วก็ร้องไห้นะร้องไห้ โอเคเราเจอบ้าน13ครับที่ไม่โหดมากแต่ว่าจัดบ้านมาได้ดีเลยถามว่าจะเข้ายังไงแก้วคิดว่าแก้วทำการใช้เรือเหาะรบที่มีปล่อยลงไปจากทางด้านล่างครับเจาะเข้าไป ก็จะปล่อยตรงนี้นะครับปล่อยลาวาไปก่อน1ตัวให้ป้อมพุมันยิงไปแล้วก็ปล่อยเรือเหาะรบเข้าไปครับมันจะมาประมาณนี้แก้วจะปล่อยให้มันตกตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการใช้ล่องหนลงไปนะครับโจมตีอินซีโจมตีเอ็กโบนครับโจมตีป้อมเครื่องยิงหินอันนี้นะครับแล้วก็โซนนี้พังลงไปและแก้วจะเข้าด้วยคิงควีนด้านขวาครับเพื่อที่จะโจมตีป้อมอิฟโรโจมตีควีนนั่นเอง ก็หวังว่าเราจะเข้าได้ครับแล้วก็อาจจะเข้าด้วยลาวาลูนครับด้านล่างหรือไม่ก็ด้านบนแต่คิดว่าน่าจะไปจากด้านล่างเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยครับเดี๋ยวเรากันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวบ้าน13ได้หรือไม่นะครับมาดูกันเลย ก็จะทำการใช้ เดี๋ยวแก้วเช็คก่อนครับว่าแก้วปรับทุกอย่างพร้อมหรือยัง แก้วจะทำการใช้ เรือเหาะรบนะครับลงไปเป็นลาวาก่อนเนาะ ก็จะปล่อยลงไปตรงนี้เลย ลาวาเรือเหาะรบนะครับลงไป แล้วก็จะใช้ล่องหนลงไปเนาะต้องเช็คให้ดีนะครับว่าจะเข้าไปตรงไหน ลองหนนะครับยาบ้า ลองหน โอ้ แก้วติดกับ ผู้ชมเห็นไหมข้างในนะครับเป็นระเบิดยักษ์หมดเลย ข้างในไม่พัง งานเข้าไอ้แก้วแล้ว โอ้ไม่ แก้วไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าที่เหลือมันจะเป็นยังไงนะ โอ้โห ยากเลยนะครับยากเลยไม่รู้ว่าจะได้2ดาวหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าด้านในนะครับเป็นระเบิดยักษ์2อันครับทำให้แก้วเข้าไปแล้วก็ซุปเปอร์ ไอทางฝั่งของซุปเปอร์พ่อมดมันตายลงไปเนาะ ก็จะโจมตีต่อไปนะครับยังไงก็แก้วไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะครับแก้วจะทำให้ได้มากที่สุดเลยนะครับใช้ skill หมาเหล็กดีไหมคิดว่ายังไม่ต้องเนาะแล้วก็ทำการใช้ minion ลงไปตรงนี้ละกัน ปล่อยลงไปนะครับเช็คเช็คเช็ค โอเคนะทำการใช้ skill หมาเหล็กเทวดาเข้าไปเลย ก็จะเคลื่อนที่ไป queen อยู่ด้านขวานะครับก็จะเข้าไป มันเหลือเยอะมากๆเลยนะด้านใน ไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงได้นะครับโอเคเราตีเจได้นะครับแต่ queen ไม่ตายลงไปเนี่ยสิและเราใช้ แก้วว่ามานี้แก้วไม่หวัง3ดาวแล้วนะครับแก้วขอ2ดาวแก้วจะทำการเข้าด้านบนนะแก้วขอ2ดาวนะครับเราต้องเปลี่ยนแผนเนาะ ก็จะทำการใช้ทางฝั่งของ ลาวาลงไปนะครับ ตรงนี้เลยแล้วปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3ใช้ปูเดนลงไป แช่แข็งไป1ที ปล่อยวิ่งไววิ่งไว แล้วก็ปล่อยลาวาลงไปนะครับปล่อยบอลลูนลงไป ปล่อยไปหมดเลยนะ ใช้มินเนี่ยนลงไปหมดเลย แล้วก็ใช้ skill อิโทโทลงไปเลยนะครับ เจ๊ของเราก็จะเข้าไป ล่องหนทันไหม อ้าวแล้วเราจะไปล่องหนมันทำไมเนี่ย โอเคนะแช่ไปหนึ่งที มัวหมดเลยนะฮะตอนนี้ ใช้วิ่งไวนะครับ โอเคได้มา2ดาวนะครับถือว่าเอาตัวรอดได้นะครับไม้นี้แก้วยอมรับเลยว่าโคตรแปลกนะฮะแปลกขั้นสุดนะฮะแปลกขั้นสุดเลยนะครับคือแก้วไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับเป็นไม้ที่ทุเรศที่สุดแล้วนะที่แก้วตีมาโอ้แล้วเหลือเจ๊ด้วยนะโอเคแก้วจะปล่อยเจ๊ลงไปนี่แล้วกัน คุณผู้ชมดูเราจะปล่อยเจ๊ลงไปตรงนี้นะแล้วเราก็ชิ่ง แฟบ <laughs> โอ้เหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริงผู้ชมดูมาถึงตอนนี้คงคิดในใจนี่กูดูมาถึงตอนนี้ทำไมวะ <laughs> โอเคครับก็ได้มา2ดาว 67% ครับวันนี้แก้วตีไป4ไม้นะครับได้3ได้ไม่ได้3ดาวเลยอย่ามั่วอย่ามั่วแก้วอย่ามั่วได้2ดาวทุกไม้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น10 11 12 13ได้2ดาวทุกไม้เลยนะครับทำให้8มา4ไม้ในวันนี้ครับแก้วได้มา8ดาวจาก12ดาวเต็มนะครับจากวันแรกและวันที่2ครับที่แก้วเก็บได้3ดาวทุกไม้เลยนะครับมาวันนี้แก้วไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับก็จะพาชม ไปที่แผนที่กันครับโดยข้อมูลฤดูกาลครับบอกว่าตอนนี้แข่งแก้วกล้าแฟมิลี่ครับนำมาเป็นอันดับที่1เลยก็จะมีอยู่ที่245ดาวนะครับส่วนแคนอันดับ3ครับเป็นแคนที่เราเจอวันนี้ปีนอยไซโคนครับก็จะมีอยู่ที่165ดาวครับส่วนอันดับที่2ครับมีอยู่ที่216ดาวตีไป25ไม้แล้วนะครับก็จะหมดแล้วซึ่งแก้วก็น่าจะนำอยู่นะครับและเราก็ยังเหลือแคนล่างๆที่เรายังไม่ได้ตีก็หวังว่าเรานะครับจะได้เลื่อนชั้นกันเนาะเพราะว่ารอบนี้นะครับเราอยู่ลีกคิดด้านหนึ่งเราจะไปลีกยอดฝีมือหนึ่งครับต้อง ได้ที่หนึ่งอย่างเดียวเลยนะครับ ถึงจะได้เลื่อนชั้นเนาะก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชม ทั้ง2คลิปที่ผ่านมานะครับได้รับการตอบรับที่ดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมให้การดูนานมากๆเลยนะครับแล้วก็ให้รับชมเยอะมากๆเลยแก้วขอบคุณมากๆครับที่ติดตามมาตลอดเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อครับยังไงก็กดไลค์ให้แก้วด้วยนะครับแม้ว่าวันนี้เราจะไม่เห็น3ดาวนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดกระดิ่งให้แก้วนะครับเราจะมาพบกันใหม่วันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนไปนอนร้องไห้ก่อนครับไปหาที่ซับน้ำตาแล้วเรามาพบกันใหม่สวัสดีครับ